สวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้ยังอยู่ที่โชว์รูมใหม่พื้นที่ใหม่ของ SoundDD Shop ของเราท่านผู้ชม สิ่งที่มาคู่กับระบบเสียงคือระบบแสงสี Lighting นั่นเองนะฮะนี่คนเก่งอยู่ข้างผมคนที่ทำ Lighting ให้กับพื้นที่โชว์รูมแห่งนี้ และงานอื่นๆอีกมากมาย นี่ก็คือพี่วิทย์นั่นเองนะครับผมทีเนี้ยพี่วิทย์จะเล่าให้เราฟังท่านผู้ชม มันมีไฟอะไรบ้าง
ครับก็ในส่วนของไฟแสงสีบนเวทีหลักๆประกอบด้วย3ส่วน
ครับ
ส่วนที่1เนี่ย
ครับผม
มันจะต้องมีพวกไฟแสงสว่างหรือเรียกว่าไฟเคลียร์
ไฟเคลียร์
เพื่อให้แสงสว่างกับนักร้องนักแสดงก็ให้ความสว่างบนเวทีด้วย
ครับผม
อันนี้ก็คือประเภทที่1ที่ต้องมีไฟเคลียร์
ไฟเคลียร์ มันจะเป็นแสงสีขาวบ้างแสงสีเหลืองบ้างซึ่งมันเกลี่ยได้
แสงสีขาว ครับผม ใช่ครับ
ครับผม
ส่วนที่2ก็จะมีไฟที่เป็นสีนะฮะ
ที่คุ้นๆกันหน่อยเราเรียกกันว่าไฟพา
ใช่ครับไฟพามันก็จะมีหลายสีอยู่ในตัวเดียวกันมีตั้งแต่3สี4สี5สี6สี
นะครับ ครับ ตามราคา
ตามราคาตามประเภทการใช้งาน
ครับ
นะฮะที่ว่า RGB RGB ไว้วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้บนเวทีเนี่ยมีสีสัน
ย้อมฉาก
ย้อนฉาก มีมิติก็ให้ความสวยบนเวทีส่วนที่3ก็เป็นพวกไฟที่ให้ movement บนเวที
มีการเคลื่อนไหวหน่อยให้อารมณ์ movement หน่อยเขาเรียกว่า
มีการเคลื่อนไหวใช่ครับฮะ
moving head
เรียกว่า movement
ที่วิ่งวิ่งมีแบบเป็นลายดอกไม้ลายจุดลายอะไรเนี่ย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือไฟที่มาจาก moving head
มาจาก movement ให้ทั้งลายให้ทั้งสีหรือจะเปิดให้มันกระพริบเพื่อให้บนเวทีเนี่ยมี movement บรรยากาศก็จะได้มีหลากหลายขึ้นแล้วก็มีปีกย่อยก็พวกเอฟเฟกต์เช่นเครื่องปล่อยควันที่เรียกว่า smoke machine ปล่อยควันเพื่อให้ไฟเราสวยขึ้น
ครับผม อ๋อทำให้ไฟมันเห็นเป็นลำแสงเป็น
ใช่ ใช่ใช่
beam มากขึ้น
การแสดงเวทีเป็นพวกไดไอซ์ที่เป็นควันต่ำๆไดไอซ์
อ๋ออันนี้ควันลอยต่ำ
ใช่ หรือเป็นพวก bubble นะสำหรับการโชว์ต่างๆเป็นลูกโป่ง
อ๋อ งานแต่งมีสบู่หวานๆ
อันนี้ก็ ใช่อันนี้ในส่วนของพวกเอฟเฟกต์
ท่านผู้ชม NightSun มีอุปกรณ์
ฮะ ครับ
cover หมดนะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยนอกจากพื้นที่ที่เป็นโชว์รูมเนี่ยยังมีในส่วนของห้อง Karaoke ด้วยพี่เลือกใช้อุปกรณ์แบบไหนลงไป
ใช่ ครับก็จะเป็นนี่ฮะเป็นไฟทรงใหม่นะฮะไฟยึดฝ้าก็คือจะใช้ในสถานที่ที่เรียกว่าไม่สูงเช่นในห้อง Karaoke
ครับ
หรือแม้แต่ในบ้าน
คืออารมณ์มันเหมือนกับ moving head ผสมกับผ่า
คืออย่างนี้ฮะมีไฟทุกแบบตามที่ไฟประเภทปกติมี จะเป็น moving head จะเป็นไฟพาหรือแม้แต่ไฟที่เป็นแสงเลเซอร์มีทุกแบบเพียงแต่ว่าอยู่ในไซส์ที่เล็กลง
อ๋อ ครับผม อ๋อ
แล้วก็งานติดตั้งก็คือจะไปติดตั้งในฝ้าในส่วนที่อยู่ด้านบนของขอบเนี่ยก็จะอยู่บนฝ้าที่ลงมาใต้ขอบเนี่ยก็คือจะอยู่ใต้ฝ้าลงมางั้นการทำงานเราจะเห็นแต่ตัวหัวของมันทำให้เราไม่เห็นสายอีลุงตุงนางไม่เห็นเหล็กที่เราต้องมายึดนู่นนี่
ครับ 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 ผม ครับ
ฮะก็ทำให้ฝ้าเราเรียบเนียนสวย
ครับผม
ฮะ
คือติดตั้งไม่ยุ่งยากแล้ว
ไม่ยุ่งยากแล้วให้ความสวยงาม
อันนี้สำหรับสเกลที่เป็นแบบว่าย่อยลงมานะ
ถ้าห้องจัดเลี้ยงปกติอ่ะจริงๆก็ใช้ได้นะครับ
ท่านผู้ชมใครเป็นเจ้าของเนี่ยโรงแรมรีสอร์ทนะผมว่าน่าสนใจนะส่วนการ control ก็ไม่ยุ่งยาก
ใช้ได้หมด ใช่ครับ เดี๋ยวนี้มีทั้งบอร์ดไฟ หรือจะใช้แอปพลิเคชันในมือถือช่วยด้วยก็ได้แล้วเหมือนมิกเซอร์ดิจิตอลนะฮะ
อ้าวได้แล้ว นะ ใช่ครับผม
ไม่จำเป็นต้องมาควบคุมที่บอร์ดในห้อง control ละ
ใช่
iPad อันเดียวไปเดินไป control ที่ไหนก็ได้
เข้าท่าเข้าท่า
ระบบ control เดี๋ยวนี้มีหลากหลายครับ
ทีนี้พูดถึงแบรนด์ NightSun
ครับ
เป็นแบรนด์จากประเทศอะไรครับ
NightSun แบรนด์จากจีนครับ
พี่วิทย์มีคำถามเลยแบรนด์จากจีนจะดีหรือเปล่าอันนี้คุยตรงไปตรงมา
เป็นแบรนด์จากจีนแต่ว่าแบรนด์นี้เนี่ยอยู่ที่จีนมาเนี่ย40 ปีแล้วครับสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าคุณภาพ
ครับผม
และมีโรงงานเป็นของตัวเอง
อ๋ออันนี้คือไฮไลท์นะมีโรงงานเองนะ
มีโรงงานเอง
ไม่ได้จ้างใครทำมานะ
รับจ้างให้คนอื่นด้วยซ้ำไป
เอา
รับจ้างให้คนอื่นด้วยซ้ำไปนะฮะครับผม
<laughs> ครับผม ไว้ใจได้แน่นอน
ใช่ใช่
ทีนี้มาทำตลาดที่ไทยนานหรือยัง
ถ้าที่ไทยก็ประมาณ20 ปี
โอ้ท่านผู้ชมนาน
20 ปี
20 ปีแล้วนะกับ
นะฮะ
NightSun นะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสบายใจได้เลยว่าในเรื่องของบริการหลังการขายท่านผู้ชมนะ
ฮะ เพราะเราเป็นผู้นำเข้าโดยตรงนะฮะแล้วก็ มีอะไหล่แล้วก็มีศูนย์บริการนะฮะไว้สำหรับบริการลูกค้าหลังการขาย
ครับผม
ครับผม
แน่นอนว่าสำหรับท่านใดที่สนใจนะท่านผู้ชมลองมาสัมผัสนะระบบ Lighting ไม่ใช่แค่เรื่องเสียงนะ Lighting ได้ที่พื้นที่ใหม่ของเราโชว์รูมใหม่ของเราที่ชั้น 2 ด้านหน้าลิฟต์ท่านผู้ชมเข้ามาปั๊บก็จะเจอแบบแสงสีอลังการนี่แค่เปิดนิดๆหน่อยๆเองนะวับวับแวมๆนะและยังมีในส่วนของห้อง Karaoke ลองมาสัมผัสดูได้นะครับท่านใดที่สนใจ Product เนี่ยติดต่อเข้ามายังทีมงานของเราได้มีทีมงานที่คอยให้คำปรึกษาและคอยออกแบบรวมไปถึงเสนอราคาก่อน
ครับ
ดูซิว่าอยู่ในงบไหมน่าสนใจไหมท่านผู้ชมฮะนี่แหละฮะคือทั้งหมดที่ผมนำมาฝากในวันนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมอะไรอย่าพลาดติดตามชมนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครั
ครับ
บ